Alright, alright, alright.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินตำแตงกันนะคะ วันนี้ Malihom ตำแตง ใส่กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีปลากรอบค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ วันนี้เราเอ่อเป็นหวัด มีอาการจาม แล้วก็คัดจมูกนะคะ เราก็เลยอยากกินอะไรแซ่บๆ เผื่ออาการมันจะดีขึ้น ขนาดเรากินวิตามินซีเยอะแล้วนะคะ พันมิลลิกรัม สองซองนะคะ ก็ยังเป็นหวัดค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ไม่น่าจะเป็นโควิดเนาะ แล้วก็จะมีผักด้วยนะคะ ผักแกล้ม แล้วก็อันนี้มีผัดหมี่ค่ะ จริงๆเราทำราดหน้านะ มีน้ำราดหน้า แต่ว่าเราเอามากินกับตำแตงค่ะ เดี๋ยวกินกันเลยค่ะ ใส่พริกเยอะๆนะคะ พริกแห้งค่ะ กินกับ Malihom เลยนะคะอืม เผ็ด ประกอบค่ะ อืม ขอใช้มือ เอาหมี่ลงเนาะ คลุกกับน้ำเนาะ ขอใช้มือหยิบหมี่นะคะอืมวันนี้ไข่ต้มต้มแบบสุกเลยค่ะ ผัดหมี่นะ เผ็ดได้เรื่องอยู่นะ เมื่อก่อนเป็นคนไม่กินผงชูรสนะคะ แต่ เพิ่งมากินเนี่ย ลองเอาใส่ส้มตำ มันอร่อยเฉยเลย เลยใส่มาตลอดเลย ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่นัวนะแต่เมื่อก่อนก็ไม่กินนะแค่เฉยๆนะ พอกินแล้วมันก็ติด อืม อืม น้ำราดราดหน้าแก้เผ็ดดีกว่า นี่ที่เราทำราดหน้าไว้นะ อืม พริกแห้งใส่สิบกว่าเม็ดเลยเนาะ ปกติ เป็นคนกินไม่ค่อยเผ็ดเนาะ แต่กินเผ็ดได้ แต่ไม่ค่อยกินเผ็ด แต่อันนี้ มันเหมือนเป็นหวัดอะ เลยอยากกิน อืม เอาละเอาคำสุดท้ายละเผ็ดมาก ขอกินน้ำก่อน เผ็ดมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้กินเพื่อที่จะให้มันไล่หวัดนะคะ เพราะว่าจามแล้วก็น้ำมูกไหล ตอนนี้เผ็ดขึ้นมาละ มาเผื่ออาการมันจะดีขึ้น ยังไงเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขนาด Malihom กินวิตามินซีนะคะ พันมิลลิกรัม ทุกวันยังเป็นหวัดได้เลย อ่า ช่วงนี้ที่นี่ฝนตกค่ะ มันจะเปลี่ยนฤดู ก็เลยถ้าใครโดนฝนอาจจะเป็นหวัด เราก็ต้องดูอาการดีๆว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดอะไรหรือเปล่า แต่ยังไงก็ให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะดูแลรักษาสุขภาพเหมือนกัน ยังไงอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปของ Malihom ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ Malihom ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ